ศัตรูพืชนี่แหละพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกนี้ล่ะ
ไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลย
ครับ
ปกติเยอะไหม
เยอะเยอะครับปกติ
ตัวไหนที่จะมากวนก็ส่วนมากเพลี้ยหนอนเนี่ย
ส่วนมากจะหนอนเลยครับหนอนเขียวหนอนเขียวไถเปลือก
เป็นหนอน
หลังจากเอาแมกมากับลาวามาฉีดแตงโมโตไวไหม
โตไวครับวันเป็นขีดช่วงโตเป็นขีดแตงโมนี่น่าจะอยู่ที่2
เหรอ
ขีด
2 ขีดเลยวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่ความโตเร็วของมัน
ครับเพราะว่ามันอายุมัน25 วันจากติดลูกแล้ว
หลังจากเอาแมกมากับลาวามาฉีดแตงโมโตไวไหม
โตไวครับวันเป็นขีดช่วงโตเป็นขีดแตงโมนี่น่าจะอยู่ที่2
เหรอ
ขีด
2 ขีดเลยวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่ความโตเร็วของมัน
ครับเพราะว่ามันอายุมัน25 วันจากติดลูกแล้ว
ครับ
ที่ว่ามันติดลูกแล้ว
ถึงมันตัดครับ25 วัน
พี่ฉีดตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมฉีด ตั้งแต่ได้มาเลย ได้มาน่าจะอยู่ประมาณสักล้มเถาแล้ว
เริ่มฉีดวันแรกครั้งแรกประมาณต้น
ตอน20 วันประมาณล้ม
20 วัน
ดอกลูกพอดี
ครับใช่
แล้วการติดเป็นไงบ้างติดดีไหมพี่
ดีดีครับติดดีเด็ดแค่เถาแม่ช่วงเดียวคือเด็ดแล้วก็ปล่อยเลยแขนงผมไม่ได้เด็ดลูกแรกของเถาแม่
อืม ครับ
ครับเด็ดทิ้งผมปล่อยเลย
ไม่ต้อง
ผมให้คนงานมาแค่2 คนเด็ดแค่นั้น
การติดลูกนี่ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วก็
คือพอเด็ดแล้วก็ปล่อยเลย
เลย
มันก็ดีครับมันลูกมันไม่บูดไม่เบี้ยวลูกมันไม่เบี้ยวทรง
เราลูกไม่
ครับ
มันได้
ทรงมันสวย
สวยนะ
ครับ
โอ้
ใช่
คล้ายๆมันโตสม่ำเสมอน่ะ
ครับ
ครับ
ได้ทรงมันมีโอกาสที่ว่าจะใส่ปุ๋ยได้อีกมันก็จะโตขึ้นอีก
โตได้อีกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่พอดีช่วงนั้นมันแด
ครับ โอ้แดด
ดจัดเราก็ไม่ค่อย
อากาศไม่เป็นใจเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามีฝนมาสักครั้งสองครั้งแสดงว่าได้ใหญ่กว่านี้
ได้ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ครับ
ถ้าฝนมาช่วย
ครับ
นี่เพิ่งมาวันตัด
มาตอนเก็บพอดีเนาะ
เก็บ
ขนาดมาตอนเก็บยังได้ขนาดนี้เนาะ
ยัง
ไม่มีอาการร่วงใช่ไหมลูกดอกไม่มีมาก
ไม่ครับถือว่าสมบูรณ์
แต่ว่าติดดีแน่นอน
ครับ
ต้นหนึ่งนี้ติดอยู่กี่ลูกฮะ
สาม
สาม
นี่เฉลี่ยได้เลย3นี่ได้แน่
เฉลี่ยคือ3ลูก
ได้แน่นอนปกติบางทีแค่2
แค่2 ลูก
เผลอๆบางทีเหลือลูกเดียวก็มี
แต่ก่อนลูกเดียวก็มีแต่ปีนี้คือ3ลูกขึ้น4ลูกขึ้นเลย
ลูก ใช่ ครับ
โอ้ดีมากมีหน้าผมเห็นถึงมันถึงอลังการขนาดนี้ขนไปกี่รถแล้วครับเนี่ย
ครับ 4 รถไปแล้วมั้งครับ
4รถไปแล้วเหรอ
แล้วพวกนี่ล่ะพี่พวกศัตรูพืชนี่ล่ะพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกนี้ล่ะ
โอ้
ไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลย
ครับ
ปกติเยอะไหม
เยอะเยอะครับปกติ
ตัวไหนที่จะมากวนก็ส่วนมากเพลี้ยหนอนเนี่ย
ส่วนมากจะหนอนเลยครับหนอนเขียวหนอนเขียวไถเปลือกมี
เป็นหนอน ในถังเดียวพี่ใส่อะไรไป
ยาฆ่าแมลงแล้วก็แมกง่าอะไรเนี่ยผมใส่2 ตัวนี้ก็ใส่
2 ตัวนี้แล้วกับบวกกับยาฆ่าแมลงแค่นั้นเอง
ครับ
ถือว่าใช้น้อยมากนะ
ใช้น้อยมาก
พี่สั่งแค่ชุด 1,390 แล้วฉีดได้15ไร่แล้วก็ฉีดไป4รอบด้วย
ครับ ครับ
เพลี้ยแมลงก็ไม่ควรถือว่าโอเคไหม
ครับ
แล้วก็ผลผลิตก็โอเคอยู่
โอเคครับแมกมาลาวาผมใช้แล้วดีมากครับ
ดียังไงพี่
ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับประหยัดปุ๋ยประหยัดยาเยอะ
ยาก็ใส่น้อยเหรอ
ค่าใส่น้อยลง
ปุ๋ยก็ใส่น้อยลงปกติใส่เท่าไหร่15
ครับผม
ไร่
โอ้15 ไร่ปกติใส่เป็นตันครึ่งประมาณนี้ครับ 30 กระสอบ
ตันก็ประมาณ 30 ลูกใช้แมกมาลาวาใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
20ครับ
20
ครับ
10 ลูก10,000 กว่าบาท
ครับผมเยี่ยมครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับ